หนึ่งในเป้าหมายสำคัญของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ก็คือการเร่งแก้ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยต้องการที่จะบูรณาการการทำงานของหน่วยงานที่แตกต่างกันให้เป็นเอกภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ และหนึ่งในแนวทางของคสช.ก็คือต้องการที่จะคงบทบาทของมาเลเซียในฐานะประเทศผู้อำนวยความสะดวกเพื่อให้เกิดกระบวนการพูดคุยสันติภาพ อีกด้านหนึ่งภาคประชาสังคมไม่ค่อยแน่ใจนะคะว่ากระบวนการสันติภาพจะเกิดขึ้นได้จริงถ้าขาดการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ติดตามรายงานจากคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์ค่ะ
ภายใต้โครงสร้างความมั่นคงใหม่ มุ่งแก้ปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ รับผิดชอบในส่วนของนโยบาย และมีคณะทำงานขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ นำนโยบายไปสู่การปฏิบัติ โดยให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคที่ 4 ส่วนหน้า ผลักดันขับเคลื่อนการปฏิบัติ รับผิดชอบงานด้านความมั่นคงและการพัฒนาในพื้นที่ ซึ่งคสช.คาดหวัง จะช่วยให้เกิดเอกภาพต่อการทำงานแก้ไขปัญหา แต่ภาคประชาสังคมในพื้นที่กลับมีข้อกังวล และยอมรับว่าเอกภาพการทำงานในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นปัญหาสำคัญตลอดช่วงที่ผ่านมา
เราคุยกันนะครับทางภาคประชาสังคมเนี่ย เขาจะมีความกังวลปัญหาเดิมก็คือปัญหาความเป็นเอกภาพของหน่วยงานที่ว่าเนี่ย3หน่วยก็คือหน่วย ทหารหน่วยของตำรวจและหน่วยของพลเรือนคือสบต เรามีความกังวลว่า ความเป็นเอกภาพทางความคิด และการปฏิบัตินี่มันจะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่
ภายใต้โครงสร้างใหม่ คสช.ยังยึดแนวทางพูดคุยเพื่อสร้างสันติภาพ ให้ความสำคัญกับบทบาทของมาเลเซีย ในการเป็นผู้อำนวยความสะดวก และดึงภาคประชาสังคม เข้ามีส่วนร่วมสร้างความสงบในพื้นที่ ซึ่งประธานสภาประชาสังคมชายแดนใต้เห็นว่า ความจริงใจของภาครัฐ จะมีส่วนสำคัญช่วยแก้ปัญหาขัดแย้ง
เราคาดหวังอยู่ที่ฝ่ายรัฐมากนะครับถ้าฝ่ายรัฐมีความจริงจังจริงใจที่จะยุติปัญหา ก็ต้องยอมรับความคิดของฝ่ายที่เห็นไม่ตรงกับรัฐบ้าง แต่ที่แล้วมาเนี่ย <coughs> มันเห็นอยู่ในความรู้สึกแต่ว่ามันไม่ได้เห็นที่เป็นรูปธรรม มันไม่ได้เห็น การดำเนินการอย่างเป็นทางการของฝ่ายรัฐเนี่ยมันก็แค่มีการประชุมปรึกษาหารือแต่ข้อตกลงใดๆยังไม่มีครับ เพราะฉะนั้นเราคาดหวังว่ารอบใหม่เนี้ยมันน่าจะมีข้อตกลงใดๆอย่างเป็นรูปธรรมขึ้นมาด้วย
คาดว่าภายในสัปดาห์นี้คสช.จะประกาศใช้โครงสร้างความมั่นคงอันใหม่ ซึ่งจะปรับลดบทบาทการทำงาน ของเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้มาทำงานในส่วนกลาง หวังแก้ปัญหาขัดแย้งที่เกิดขึ้นกับกองทัพภาคที่ 4 จากการใช้พรบสอบต.ตลอดช่วง 4 ปีที่ผ่านมา เสริมสุขสิทธิประดิษฐ์ ThaiPBS รายงาน